เจซอสค่ะ
ใจ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็รอเพื่อนๆขึ้นมาให้ครบค่ะ
ตอนนี้ก็ครบแล้วค่ะ แต่ว่ามีคนโทรศัพท์หายนะคะ ตอนนี้กำลังตามหาอยู่ สวัสดี สวัสดีนะคะ สวัสดีหน่อย
ระวังระวังไฮโก้ระวังไฮโก้ มึงไม่ใช่เพลงแดนนะ ไม่ใช่เพลงแดนมึงห้ามเต้นดิ
ยังมี
อ่ะถ่ายมาถ่ายกลับมา
อีตอ รถยังไม่ออก
พ่อเปียวหมวกเกาหลี ตอนนี้ก็มีคนเหนื่อยแต่ว่ายังอยู่โรงเรียนค่ะ ตอนนี้ยังอยู่โรงเรียน เห็นไหมเห็นไหมยังอยู่โรงเรียนก็ยังแบบ energy ไม่แผ่วเลยทุกคน
เสียงพร้อมไหมคะทุกคน แค่ห้าสิบบาทจ้ะ
แบบ
เวลาหลายจัง
ถึงแล้วค่ะ
สดชื่นมาก ๆ เลยค่ะ เย้
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แจซอน
สรุปกี่นาที
อยู่ที่แช่ไข่ออนเซ็น
บ้านมึงไม่ใช่เหรอมึงบอกอ่ะ เขามีนะเท่าไหร่
มึงไปยัง
โรงเรียนอื่นด้วยเหรอ
เย่ได้เลย
ว้าว
พ่วงไปหมดเลยครับ
ใครจะหลบเข้าคอค่ะ
ใส่ไปแล้วนะคะเห็นไหม
มันมีใครห้ามแบมกินเลย
จะได้เจ๋
เยี่ยมลึกสับ
เค้กสวัสดีหน่อย น่ารักอ่ะ
โอ้โหเตะไข่กู
ทุกคนตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ จะกลับแล้วค่ะ
ยมเลยค่ะ สามสิบบาทก่อน